ที่ การบริหารจัดการน้ำของกรมชลประทานเองนะครับในลักษณะที่เป็นต้นเก็บกักกลางหน่วงไประบายนะครับขอนำเรียนนะครับตอนนี้สี่เขื่อนของลุ่มน้ำเจ้าพระยาเองไม่ว่าจะเป็นภูมิพลสิริกิติ์แควน้อยและป่าสักชลสิทธิ์นะครับมีที่ว่างที่รับน้ำได้อีกประมาณหนึ่งหมื่นล้านลูกบาศก์เมตร แต่ละวันเดียวกันปีห้าสี่นะครับเหลืออยู่ประมาณไม่ถึง สามพัน ล้านลูกบาศก์เมตรสิ่งที่แตกต่างกันคือการความจุตัวนี้เขื่อนสามารถกักเก็บได้นะครับประการที่สองครับฝนครับของปีห้าสี่กับปีหกสี่นั้นจะเห็นว่าปีหกห้านั้นจะเห็นว่าในปีหกห้านะครับฝนภาคเหนือภาคกลางนะครับต่ำกว่าปีห้าสี่อย่างเป็นนัยสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของพายุนะครับปีห้าสี่เกิดเดือนมิถุนายนวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนนะครับปีนี้ยังไม่มีพายุที่เข้าสู่ ประเทศไทยเลยนะครับฉะนั้นในส่วนของหนึ่งเดือนที่จะต้องเฝ้าระวังนะครับจะต้องดูว่าพายุในช่วงของปลายกันยาจะเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไร ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็พิจารณาดูแล้วนะครับในเรื่องที่ว่าน้ำเหนือที่จะมาเติมในส่วนของกรุงเทพและปริมณฑลนั้นทางกรมชลประทานเองนะครับจะพยายามตัดยอดออกจาก น้ำเหนือที่ลงมาสู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลให้หมดนะครับส่วนที่เหลือตรงนั้นก็จะเป็นการระบายน้ำในเขตพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลเท่านั้นนะครับตอนนี้ทางกรมชลประทานเองนะครับก็ได้รับนโยบายจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับท่านดรเฉลิมไพรศรีอ่อนนะครับท่านอธิบดีมายังท่านอธิบดีกรมชลประทานท่านประพิษจันมานะครับท่านก็ได้สั่งการให้กรมชลประทานนะครับในการระบายน้ำออกจากพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นด้านของรอยต่อระหว่างกรุงเทพมหานครกับกรมชลประทานเองนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับในเขตกรุงเทพมหานครในฝั่งตะวันออกนะครับในเขตลาดกระบังมีนบุรีหนองจอกนะครับที่ท่านจะเห็นว่าปัจจุบันนั้นนะครับก็ยังเห็นว่ามีน้ำที่มีคงค้างอยู่ในพื้นที่จำนวนมากนะครับทางกรมชลประทานเองนะครับก็ได้มีการติดตั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องผลักดันน้ำในการผลักดันน้ำลงสู่จากคลองย่อยลงสู่คลองใหญ่นะครับในคลองที่สูบน้ำลงบางปะกงเองนะครับที่เมื่อวานท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยท่านก็ลงนะครับที่สถานีสูบน้ำท่าถั่วนะครับท่านก็ได้สั่งการให้กรมชลประทานเองเนี่ยรีบนะครับติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพิ่มเติมนะครับโดยเฉพาะสถานีสูบน้ำท่าถั่วเนี่ยได้สูบโดยเครื่องไฮโดรโฟนะครับ สามจุดห้า ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีอีกสี่เครื่อง ปัจจุบันจะเห็นว่าน้ำในคลองประเวศที่รับน้ำจากลาดกระบังเองนะครับลดลงอย่างต่อเนื่องอย่างรวดเร็วนะครับตรงนี้ก็เป็นการดำเนินการนะครับที่มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเครื่องผลักดันน้ำเพิ่มเติมทั้งในเขตที่สูบน้ำลงในสู่บางปะกงเองสูบน้ำออกในคลองชลาเองนะครับไม่ว่าจะเป็นที่สถานีสูบน้ำนางหงส์รับพยาพิสูจน์ท่า ตรงนั้นเจริญราษฎร์เราก็มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพิ่มเติมนะครับโดยสำนักเครื่องจักรกลตรงนี้ครับลงไปติดตั้งเพิ่มเติมนะครับซึ่งสามารถเพิ่มศักยภาพการสูบน้ำเพิ่มได้อีกวันร่วมๆเกือบยี่สิบล้านลูกบาศก์เมตรนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางกรมชลประทานได้ดำเนินการนะครับ ตอนนี้ตอนนี้นะครับทางกรมชลประทานเองนะครับโดยการนำของท่านอธิบดีเองนะครับท่านก็ได้มีการทำงานนะครับร่วมกับนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับทางเขตกรุงเทพมหานครในระดับพื้นที่